โอ้ยไม่ทันโมโนเร็วเร็วเร็ว
ไม่ค่อยชอบใส่ตาแตก
ปูไข่ อื
อืมบุกไข่คะ
ม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กันในช่องของใหม่ lanlalin นะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปเที่ยวที่อัมพวาจังหวัดอะไรคะโมโน
ไม่รู้ค่ะ
สมุทรอะไรลูก
สมุทรสงครามค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเป็น one day trip ค่ะ เราไปเที่ยวกับครอบครัวของเรา วันนี้มีสมาชิก มีพี่พา มีโมโน แล้วก็มีคุณ คุณอะไร
คุณ คุณจินดาค่ะ
แล้วก็มีคนขับรถเป็นหน้าที่ของเรานั่นเอง ค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูนะว่าเราจะพาไปเดินเล่นแล้วก็พาไปกินอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไปดู
แล้วก็ไปดูหิ่งห้อย
ไปดูหิ่งห้อยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่า แล้วก็เราจะอยู่ถึงตอนเย็นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะคะ
หอยแครงกินเป็นเหรอ
มี เอาเป๊ปซี่ผมเอาเป๊ปซี่ขวด
เอาเขาเขาสวยนะ
เขาสวยครับ
เป็นโถก็ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
ปู ปูไข่
เป็นไงลูก อร่อยมากเลยนะนี่ ไข่
อืม
อืมบุกไข่คะ ไข่อยู่ที่ปากหนูแล้วค่ะ
มันเป็นของหายากนะ
มาใส่กระจงไม่
โมโนเราไปล้างมือกัน โมโนเร็ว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 
ดูเราก็จะ ไม่ค่อยชอบใส่ชาแตกเลย ด้วย
ระวังล้มนะ
คือรอบบ่ายนี้มันจะมีแค่สามรอบ อ่าสองโมงครึ่งใช่ไหมเข้ามาแล้วออกสามโมงครึ่งเดี๋ยวกลับเข้ามาจอดที่นี่ห้าโมงครึ่งรอบสุดท้าย
ค่ะ ห้าโมงครึ่งโอเคขอบคุณค่ะ
แต่ถ้ารอบเช้ามันจะห้ารอบห้าห้ารอบติดติดกันเลยอ่ะ
อ๋อ โอเค
เอาไปลูกไป ข้ามฝั่งเหมือนกัน วันนั้นอยู่บางสีเมืองแล้วข้ามไปฝั่งตลาดนนท์ไง
พศสองพันห้าร้อยสี่ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมชาวบ้านต่างมาชุมนุม ตอบทันได้ตะกอนใส่ขมาด้อยธรรมดามาหน่อยมาหน่อยธรรมดา
เลยทอดเองขายเองค่ะใหญ่ๆเลยค่ะพี่ ทอดละยี่สิบพี่
โมโนสีนี้สวยป่ะ อืมเอาใบนี้ไหมใบหนึ่งนี่โมโน
เฮ้ย
เฮ้ยสวยอ่ะ
ไอ้สวยไหมคะ
ใบละเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเก้าบาทค่ะ
อืม
เก้าเก้าเอาไหม
เอ้ยโมโนระวังนะลูก
ตัวจริงนะ
ใครเอาบ้างแม่
อะไรไม่เอา
บวย สองแก้วครับ
สุดอะ
อ่ะอ่ะดูโชว์กล้องหน่อย
อร่อยไหม
เป็นไง
อ่ะอันนี้ก็น่ารักแต่มันใช่ที่ติดกิ๊บเหรอไม่ใช่
มันใหญ่ไปไหมลูก เลือกมา แม่น่ารักอ่ะ
อืมอันนี้น่ารัก
อันนี้
เอาไซส์ L ค่ะ ค่ะ
พอป่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญที่เรือลำนี้เลยครับตั๋วไว้นะครับเชิญเลยครับ ทำไมมา
โมโน
โมโนเลือกเดี๋ยวบอกป้าเลือกเลย
หาให้พ่อ
ได้ ป้าขอบคุณ
ได้แล้วพาย
พอจะหั่นดูดิพอจะหั่นกันแต่ดอง
โมโนจ๋า
นี่เราจะติดตามไปดูหิ่งห้อยกันนะคะ
อ่าเรากำลังจะไปดูหิ่งห้อย โมโนพี่สุภา ง่าย ชอบไหมลูก น่ารัก ค่ะระหว่างรอเราก็จะกินหอยเชลล์อ่า
อาอ้าปากเลยอ้าปากเลย
บอกด้วยนะคะว่าเป็นยังไง อือหือถูกใจไหมลูก ไหนเดี๋ยวนะจะลองมั่งนะนาทีลองสิอ่า อืมน้ำใหม่มั่ง
อร่อยไหมจ๊ะ
อืม
หลักปากเอง
ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวหกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่
อืมอร่อย อร่อยนะโมโนเนาะ อร่อยอ่ะมันหอมชีส
นี่
คนนั่งเรือช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
อร่อยไหม
ไป
หมายถึงว่าเวลาคนนั่งแล้วฝนตกเขาก็มีผ้าใบ
เพราะมันบางจัง ข้าวเกรียบว่าว
ช่วยกันช่วยกันคนละมุมคนละมุม
บางมากเลย แผ่นใหญ่ๆ อืม นี่นี่นี่คลิปเต็มเลยหิ่งห้อย
ครับ ก็หลังคามีอยู่สองอย่างเก็บกลาง
อันนี้มันคือโปสการ์ดนะคะแล้วก็เขียนให้ตัวเอง เขียนการ์ด